ก็สวัสดีครับสำหรับปีใหม่วันสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับในเมษายนนี้นะครับ ซึ่งทุกท่านทราบว่า สิบสาม เมษายนตรงกับวันสงกรานต์และก็เป็นวันผู้สูงอายุ สิบสี่ ผู้สูงอายุ สิบห้า วันครอบครัว หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ผู้สูงอายุถือว่าเป็นปูชนียบุคคลของ หน่วยงานหรือของสถาบันครอบครัวนะครับ โดยอันดับแรกคือสถาบันครอบครัวเนี่ยจะมีการยกย่องผู้สูงอายุก่อนในประเพณีไทยนะครับ จะมีการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะครับ ตั้งแต่โบราณกาลเป็นต้นมามาถึงปัจจุบันนะครับ เราก็ให้เคารพนับถือผู้สูงอายุ ซึ่งเป็น ผู้ที่สั่งสอนอบรมในสถาบันแรกของเราคือสถาบันครอบครัวมาตั้งแต่นับตั้งแต่ปู่ย่าตายายพ่อแม่ เพราะว่าประเทศไทยนี้เป็นครอบครัวขยายนะครับ แล้วมาสมัยใหม่เนี่ยก็จะมีก็จะมีการเคารพนับถือเช่นเดิม แม้แต่ ประเพณีวัฒนธรรมเปลี่ยนไปจะเป็นครอบครัวเล็กๆ มีพ่อแม่ลูกนี้ก็ตาม แต่วันผู้สูงอายุเนี่ย ทางด้านครอบครัวก็จะมา หาสู่ไปมาหาสู่กับผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็นับถือว่าผู้สูงอายุเนี่ยจะเป็นผู้บุคคลและบุคคลสำคัญในครอบครัวนะครับ ในโอกาสนี้ในปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านผู้สูงอายุทุกคนจงมีแต่ความสุขนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็อยู่กับลูกหลานนานๆต่อไปในอนาคตครับ สวัสดีครับ